เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
คลิปนี้อัปเดต เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 15 พฤษภาคม 2565 โอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนแล้วนะคะ
ก่อนไปรับชมรายละเอียดของข่าว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุวันนี้ 15 พฤษภาคม มีการโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนแล้ว การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ มีรายละเอียดดังนี้ ผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี ได้รับเงินสงเคราะห์ 100 บาทต่อเดือน ผู้สูงอายุที่มีรายได้มากกว่า 30,000 ถึง 100,000 บาทต่อปี ท่านจะได้รับเงินสงเคราะห์ 50 บาทต่อเดือนโดยให้จ่ายเป็นจำนวน 10 เดือนนะคะ งวดแรกสำหรับเดือนตุลาคม 64 ถึงกุมภาพันธ์ 65 จะจ่ายในเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะ และงวดถัดไปก็จะจ่ายเป็นรายเดือน ตั้งแต่พฤษภาคมถึงกันยายน 65 โดยกรมบัญชีกลางกำหนดการโอนเงินสงเคราะห์เข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์นะคะ ก่อนเดือนที่จะได้รับเงินสงเคราะห์ ตุลาคม 64 ถึงกุมภาพันธ์ 65 รวมระยะเวลา 5 เดือน โอนไปแล้วเมื่อวันที่ 23 เมษายนนะคะ มีนาคม 65 โอน 15 พฤษภาคม 65 ซึ่งก็คือวันนี้ เมษายน 65 โอน 15 มิถุนายนนะคะ พฤษภาคม 65 โอน 15 กรกฎาคม มิถุนายน 65 โอน 15 สิงหาคม และกรกฎาคม 65 โอน 15 กันยายน 2565 ท่านสามารถใช้จ่ายได้ที่ไหนบ้างนะคะ กรมบัญชีกลางแจ้งว่าสามารถใช้ชำระสินค้าหรือบริการผ่านเครื่องรับชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ หรือเครื่อง EDC หรือแอปพลิเคชันถุงเงินประชารัฐที่ร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นนะคะ หรือร้านค้าประชารัฐของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง รวมทั้งสามารถถอนเป็นเงินสดได้ที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทย หรือสาขาธนาคารกรุงไทยนะคะ